กับสิ่งร้ายๆที่พบที่เจอ อยาก
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะ ชีวิตไม่สิ้นหวังวันนี้นำท่านผู้ชมมาร่วมบุญในโครงการอุปสมบทหมู่ ปฏิบัติธรรมภาวนาเฉลิมพระเกียรติ เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล แด่สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ณ วัดใหม่ศรีร่มเย็น อำเภอเชียงของ จังหวัดเชียงรายค่ะ ว่ากันว่าที่สุดของชีวิตลูกผู้ชาย ครั้งหนึ่งในชีวิต ขออุทิศให้กับพระศาสนา คือการได้มีโอกาสเข้ามาบวชเรียน ศึกษาพระธรรม อบรมบ่มนิสัย ให้เป็นคนดี มีศีลธรรม และเข้าใจในความจริงของชีวิต ตามคำสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า อีกทั้งการบวชยังเป็นการตอบแทนพระคุณมารดาบิดา ผู้ให้กำเนิดอีกด้วย ที่วัดใหม่ศรีร่มเย็น อำเภอเชียงของ จังหวัดเชียงราย ได้จัดโครงการอุปสมบทหมู่ โดยร่วมกับสำนักพัฒนาสมรรถนะครู และบุคลากรอาชีวศึกษา ทหาร และตำรวจ จัดโครงการอุปสมบทหมู่เฉลิมพระเกียรติ เพื่อเปิดโอกาสให้ข้าราชการ ทหาร ตำรวจ และประชาชนทั่วไป ที่สนใจเข้าร่วมโครงการ สมัครเข้ามาบวช เพื่อศึกษาธรรม ฝึกฝนตน ใช้ชีวิตอยู่ในเพศสมณะ เป็นเวลา เก้า วันค่ะ
การปฏิบัติธรรมเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยแก่นแท้ของมันก็คือในเรื่องของการฝึกตน อย่างในเรื่องของการบวชเนี่ยสำหรับการฝึกตนเนี่ยเราอาจจะอยู่ในสถานะที่เราไม่คุ้นชิน อยู่ในสถานะต่างๆที่อาจจะไม่ได้สะดวกสบายเท่าไหร่ เราเห็นว่าจริงๆแล้วในชีวิตประจำวันเราเนี่ยก็เกิดความไม่สะดวกสบายมากมายนะเกิดจากเหตุการณ์ที่เราไม่ชอบใจ เกิดจากปัญหาต่างๆที่อยู่ๆก็มารุมเร้าตัวเรานะการฝึกกับการไม่สะดวกสบาย การอยู่แบบบางทีไม่ง่ายๆบ้างเนี่ยมันมันเหมือนกับเป็นการสร้างภูมิคุ้มกันให้กับใจของเรา เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่มาอยู่ที่นี่ เก้า วัน แปด คืน เขาได้เรียนรู้เขาได้ฝึกปฏิบัตินำไปสู่การสามารถเข้าใจปัญหาต่างๆ ว่าทุกอย่างที่เกิดขึ้นมาเนี่ยมันเป็นธรรมชาติของมัน เมื่อเขาเข้าใจอย่างนั้นได้เนี่ยแน่นอนแหละใจมันจะไม่ทุรนทุราย และเมื่อใจไม่ทุรนทุรายเนี่ยพระอาจารย์เชื่อแน่ว่าเราสามารถเอาใจที่เป็นสุขเนี่ยไปเข้าใจแล้วก็นำไปสู่การแก้ไขปัญหาได้ดีกว่าจากเดิม
สำหรับชายไทยผู้โชคดีที่ได้มีโอกาสเข้ามาบวชในครั้งนี้ มีทั้งข้าราชการ ทหาร ตำรวจ ครู และประชาชนทั่วไป ที่ท่านผู้บริหารต้นสังกัดมองเห็นคุณค่าและประโยชน์สูงสุดที่จะเกิดขึ้นกับตนเองและเพื่อนร่วมงาน จึงสนับสนุนให้ผู้ใต้บังคับบัญชาลางานมาบวชได้ค่ะ
การบวชในครั้งนี้นะครับถือว่าเป็นการ บวชที่มีวัตถุประสงค์นะครับที่สำคัญ นั่นก็คือเป็นการบวชเพื่อเฉลิมพระเกียรติขององค์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนะก็ทำให้มีประชาชนนะครับแล้วก็บุคคลในส่วนต่างๆเนี่ยได้เข้ามาร่วมกันอย่างคับคั่งนะครับก็ถือว่าเป็นบุญกุศลอย่างสูงนะที่ทุกคนได้มีโอกาสนอกจากจะทำเพื่อพระศาสนาแล้วยังทำเพื่อถวายเป็น ราชสักการะแด่องค์สมเด็จพระเทพด้วยนะครับ
การได้มาปฏิบัติธรรมกับโครงการของพระอาจารย์เนี่ยทำให้จิตใจสงบเยือกเย็นยิ่งขึ้นและอย่างก็จะได้ทำให้เรามีความอ่อนตัวลงครับเพราะว่าภารกิจของเราแต่แต่ละวันนั้นก็ต้องสัมผัสกับคดีความหรือว่าการปราบปรามอาชญากรรมและยาเสพติดเนี่ยทำให้เรา เครียดกับงานนะครับ แล้วก็ ก็เปิดโอกาสให้ข้าราชการตำรวจได้มีโอกาสมาปฏิบัติธรรมทำสมาธินะครับเพื่อเพื่อให้มีจิตใจที่อ่อนโยนลงแล้วก็มีความคลายตัวลงครับ
ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งนะครับที่ได้มีโอกาส เข้ามาร่วมในกิจกรรมนะครับซึ่งพระอาจารย์ได้จัดขึ้นในปีนี้ในการที่ อุปสมบทเฉลิมพระเกียรติเป็นกิจกรรมที่ดีที่ได้มีการพัฒนาจิตใจ ให้กับผู้ที่เข้ารับการ อุปสมบทนะครับในปีนี้เนี่ยทางหน่วยนะครับ สถานีวิทยุกระจายเสียง เก้าหนึ่งสี่ นะครับก็ได้ถ่ายทอดเสียงออกอากาศให้กับประชาชนพี่น้องในพื้นที่จังหวัดเชียงรายได้รับทราบกิจกรรมดีๆที่ได้รับการบวชรวมถึงมีการประชาสัมพันธ์นะครับก่อนที่การบวชจะเริ่มขึ้นนะครับ
กำลังพลของหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารม้าที่สามได้เข้าถึงเกี่ยวกับเรื่องของธรรมะ แล้วก็ทำให้จิตใจของตัวของกำลังพลเอง รวมถึงบุคคลรอบข้างได้มีความสุข เพราะว่าชีวิตกับธรรมะ จะอยู่ด้วยกันตลอดเวลา
ส่วนของข้าราชการของหน่วยเรือรักษาความสงบเรียบร้อยตามลำแม่น้ำโขงเขตเชียงรายนะครับ ก็เป็นกำลังพลของกองทัพเรือที่ส่งมาปฏิบัติการตามลำแม่น้ำโขงในแนวชายแดนเนี่ยเราก็เอาความสมัครใจของกำลังพลเพื่อเอาเอาเรื่องของสมาธิเรื่องของสติพอเรามา พัฒนาเรื่องจิตใจจะได้สมาธิได้สติมันก็จะกลับไปสู่การทำงานที่มีสติในการทำงานที่แนวชายแดนเนี่ยต้องใช้สติ เป็นอย่างมากนะครับ
เมื่อผู้บังคับบัญชาสนับสนุนอย่างนี้ ข้าราชการทุกระดับชั้นจึงได้ร่วมใจกันสมัครเข้ามาบวชเพื่อพัฒนาใจตนเอง เรียนรู้ชีวิตจากห้องเรียนที่ยิ่งใหญ่ นั่นคือ ใจ ของตนเองนั่นแหละ
ครับ ผมสมัครใจมาครับ ต้องขอกราบขอบพระคุณผู้บังคับบัญชานะครับ ที่เปิดโอกาสให้ พวกกับผมได้มาศึกษาพระธรรมในครั้งนี้ครับ เพื่อเป็นการตอบแทนบุญคุณพ่อแม่ด้วยครับ
ผมมาด้วยความสมัครใจของผมเองครับก็ แล้วก็เป็นโอกาสดีที่ผู้บังคับบัญชาได้เปิดโอกาสให้ผมมาในครั้งนี้ครับ ก็รู้สึกว่า พอได้เข้ามา ปฏิบัติธรรม รู้สึกว่าประทับใจครับเพราะว่า เป็นการ บำรุงทำนุบำรุงพระศาสนา
ผมสมัครมาบวชเองนะครับเพราะว่ารู้สึกว่าในชีวิตยังไม่เคยบวชเลยเพราะฉะนั้นตั้งแต่รับราชการมาสามสิบกว่าปีก็ยังไม่ได้บวชก็คิดว่าจะหาโอกาสบวชสักครั้งหนึ่งพอดีเห็นมีโครงการนี้ก็เลยสมัครมาบวชครับ จากวิทยาลัยเทคนิคมวกเหล็กนะครับ เป็นรองผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิคมวกเหล็ก
สำหรับเรื่องของงาน อุปสมบทหมู่เฉลิมพระเกียรติปฏิบัติธรรมภาวนาที่เราได้จัดครั้งนี้เนี่ยถือว่าเป็นปีที่ห้าแล้วนะปีหนึ่งเนี่ยเราจะจัดถึงสองครั้งด้วยกันครั้งที่หนึ่งเนี่ยในเดือนเมษาก็ระหว่างวันที่สองถึงวันที่เก้าเมษายนนะเราจัดเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลให้กับสมเด็จพระเทพพระราชสุดาสยามบรมราชกุมารีอีกช่วงหนึ่งก็คือในช่วงของเดือนธันวานะเราจัดระหว่างวันที่สองถึงวันที่เก้าเช่นเดียวกัน เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลให้แก่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว การจัดโครงการอุปสมบทในครั้งนี้เนี่ยพระอาจารย์มีความรู้สึกว่าหลังจากที่เราได้จัดโครงการเกี่ยวกับเรื่องของการปฏิบัติธรรมผ่านมา มันเป็นเรื่องของโครงการต่อเนื่อง ที่ผ่านมาเนี่ยในการจัดโครงการปฏิบัติธรรมสติรู้ตัวปัญญารู้คิดเพียงแค่สามวันเราจะเห็นว่ามีคนจำนวนมากมายที่สามารถนำหลักธรรมแล้วก็กลับไปใช้เพื่อเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเองใหม่ในทางที่ดีขึ้น มันจึงมีเสียงต่างๆบอกว่าทำไมพระอาจารย์ไม่จัดโครงการปฏิบัติธรรมในเรื่องของการบวชและก็ภาวนานี่จึงเป็นที่มาเบื้องต้นนะเมื่อย้อนไปเมื่อสี่ปีที่ผ่าน สี่ห้า ปีที่ผ่านมานะหลังจากนั้นเนี่ยหลังจากที่เราได้ทำเนี่ยเราก็เห็นเห็นว่ามันมี หลายกรณีด้วยกันหลังจากที่คนที่ได้เข้ามาปฏิบัติธรรมแล้วเนี่ย สามารถนำสิ่งดีๆที่ได้จากการปฏิบัติในโครงการนี้เนี่ยไปเปลี่ยนชีวิตตัวเองไปเข้าใจปัญหา แล้วนำไปสู่การพัฒนาไม่ว่าจะเป็นในส่วนของชีวิตส่วนตัวชีวิตครอบครัวแล้วก็ชีวิตการงาน
สำหรับการจัดเตรียมสถานที่ภายในวัดที่ร่มรื่น สวยงาม สีสันจากดอกไม้ และใบเขียวของต้นไม้ที่จัดแต่งเนรมิตได้งดงาม ดังอยู่บนสวรรค์นั้น เป็นแนวคิดที่พระอาจารย์ตั้งใจค่ะ
หลายคนมาที่วัดเนี่ยก็มักจะแซวบอกว่าที่วัดเนี่ยไม่เหมือนวัดนะมันจะคล้ายๆกับรีสอร์ทเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของสวนไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการจัดการ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการบริหารที่พักเนี่ย เราเราเราเน้นในเรื่องของความสะดวกสบายอย่างหนึ่งเขาเรียกว่าสัปปายะอย่างที่สองเนี่ยพระอาจารย์ถือว่าการที่ฝึกให้สามเณรหรือว่าพระรวมถึงครูบาอาจารย์กับญาติโยมต่างๆที่เข้ามาเนี่ยได้ฝึกปฏิบัติการปฏิบัติในที่นี้เนี่ยไม่ได้หมายถึงแค่หลับตาภาวนาเดินจงกรมหรือว่าแค่สวดมนต์เท่านั้นแต่การปฏิบัติที่ดีหมายถึงว่าการปราณีตในการที่จะใช้ชีวิตอยู่ นะซึ่งซึ่งปัจจุบันเราจะเห็นว่าคนจำนวนมากทีเดียวเนี่ยไม่ได้มีความปราณีตเราไม่ได้เกิดความสร้างสรรค์ที่คิดว่าในแต่ละวันเนี่ยเราจะปราณีตกับอะไรบ้างปราณีตกับคำพูดปราณีตกับความรู้สึกปราณีตกับการกระทำนะแล้วก็สิ่งต่างๆเนี่ยท้ายที่สุดแล้วมันก็ออกมาตามความเคยชิน ถามว่าถ้าคนคนหนึ่งทำทุกอย่างตามความเคยชินเราจะมีจินตนาการหรือว่าเราจะมีความคิดในการที่จะทำสิ่งดีๆได้ยังไงเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นสวนไม่ว่าจะเป็นดอกไม้หรือว่ามุมต่างๆที่วัดได้จัดสร้างขึ้นมาเนี่ยเราก็ทำมาเพื่อให้คนได้มีการฝึกนะให้เขาได้ใส่ใจได้รู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยที่ผ่านมาคนบางคนอาจจะรู้สึกว่าเราทำดีแล้วและเป็นคนที่ดีแล้วทุกอย่างเราทำเต็มที่แล้วแต่พอเอาเข้าจริงๆเนี่ยเมื่อเรามาพัฒนาใจเราก็จะเห็นว่าเราสามารถทำอีกหลายอย่างได้แล้วก็ดีขึ้นกว่าเก่ามากขึ้นทีเดียว
มาถึงตอนนี้ท่านผู้ชมก็เตรียมพร้อมแล้วนะคะ ที่จะได้ชมพิธีบวชอันศักดิ์สิทธิ์ อบอุ่น ซาบซึ้ง และงดงาม ตามแบบวัฒนธรรมพื้นบ้านของชาวเหนือ ที่วัดใหม่ศรีร่มเย็น น่าเสียดายค่ะ ที่วันนี้เวลาหมดแล้ว ติดตามชมชีวิตไม่สิ้นหวังกับโครงการอุปสมบทหมู่เฉลิมพระเกียรติ เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล แด่สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ในวันพรุ่งนี้ต่อนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ
เป็นห่วงเธอ กลัวเธอหวั่นไหว กับ